ในโลกใบนี้มีผู้คนมากมายที่เราเดินผ่านไปมาในแต่ละวันบางคนเรามองเพียงแวบเดียวก็ลืมไปในไม่กี่วินาทีแต่บางคนกลับติดอยู่ในความทรงจำแม้ว่า เราอาจไม่รู้จักชื่อไม่เคยได้พูดคุย หรือไม่รู้ว่าเขามีชีวิตเป็นอย่างไรแต่เพียงการแสดงออกหรือบุคลิกบางอย่างก็สามารถทำให้เราอยากค้นหาอยากทำความรู้จักและอยากเข้าใกล้มากขึ้นคนเหล่านี้ไม่ได้จำเป็นต้องหน้าตาสวยงามจนสะดุดตาไม่ได้จำเป็นต้องร่ำรวย หรือมีตำแหน่งใหญ่โตแต่สิ่งที่พวกเขามีคือเสน่ห์บางอย่าง ที่มากกว่าความงามภายนอกเสน่ห์นั้นคือบุคลิก และนิสัยที่สื่อออก มาอย่างเป็นธรรมชาติจนทำให้ผู้คนรอบข้างอยากเข้าไปสัมผัสและเรียนรู้ เสน่ห์ที่น่าค้นหาไม่ได้เกิดขึ้นจากการเสแสร้งหรือสร้างภาพเพราะสิ่งที่ปลอมแปลงมักจะไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดเวลาแต่เสน่ห์ที่แท้จริงคือสิ่งที่สะท้อนออกมาจากข้างในเป็นความจริงใจความมั่นใจและความเป็นตัวของตัวเองที่กลมกลืนจนทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกประทับใจอย่างบอกไม่ถูกหลายครั้งที่เราเคยเจอใครบางคนแล้วรู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่น่าสนใจมากกว่าคำพูดหรือรูปลักษณ์อาจเป็นการยิ้มที่จริงใจแววตาที่มีพลังการฟังที่ใส่ใจ หรือความสงบที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวเขาน่าอยู่คนประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะไม่ต้องดึงคอวอ หามสนใจด้วยวิธีการใหญ่โตแต่กลับดึงดูดใจได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขันการแสดงออกและการพยายามสร้างตัวตนบนโลกโซเชียลมีหลายคนที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนอื่นสนใจแต่ในขณะเดียวกันก็มีบางคน ที่ไม่ต้องพยายามมาก ก็สามารถทำให้คนอื่นอยากเข้าใกล้และอยากรู้จักได้เพราะสิ่งที่เขามีคือบุคลิกน่าค้นหา ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ใครก็สร้างขึ้นมาได้ง่ายๆแต่เกิดจากการหลอมรวมของประสบการณ์การใช้ชีวิตความคิดและทัศนคติที่สะท้อนออกมาผ่านการกระทำและท่าทีโดยไม่รู้ตัว เราทุกคนต่างเคยเจอคนที่มีออร่าบางอย่างแม้ จะไม่ได้โดดเด่น ในมาตรฐานทั่วไปแต่กลับทำให้คนอยากเข้ามาทำความรู้จักออร่านี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติแต่เป็นการสื่อสารทางอารมณ์ และพลังงานที่ออกมาจากภายในเป็นการที่คนคนนั้นสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบเข้าใจตนเองและไม่ต้องการการยอมรับจากใครตลอดเวลาความมั่นคงทางจิตใจนี้เองที่ทำให้เขามีเสน่ห์โดยไม่ต้องปรุงแต่ง ความน่าค้นหาคือสิ่งที่สร้างแรงดึงดูด โดยไม่ต้องเอ่ยปากขอเป็นพลังที่ทำให้คนอยากถามอยากฟังและอยากอยู่ใกล้บางครั้งเราอาจรู้สึกสงสัยว่าทำไมเขาถึงดูน่าสนใจทำไมเราถึงอยากฟังเขาพูดหรือแม้แต่ตอนที่เขาเงียบก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวไม่เหมือนเดิม คำตอบคือเพราะเขามีบุคลิกที่สะท้อนถึงความจริงใจความมั่นใจ และความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร การมีบุคลิกน่าค้นหาไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเปลี่ยนตัวเองจนหมด หรือพยายามทำตามใครแต่หมายถึงการค้นพบสิ่ง ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณและกล้าที่จะแสดงออกในแบบที่คุณเป็นโดยไม่กังวลว่าจะถูกมองว่าแตกต่างหรือไม่เหมือนใครความแตกต่างที่แท้จริงนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนอยากค้นหาเพราะไม่มีใครอยากเข้าใกล้สิ่งที่เหมือนกันไปหมดแต่ทุกคนต่างอยากเข้าใกล้สิ่งที่มีเอกลักษณ์และน่าค้นหาด้วยเหตุผลที่เกินกว่าจะอธิบาย บทความนี้จึงอยากพาคุณไปสำรวจว่าบุคลิกใดบ้างที่เมื่อแสดงออกมาแล้วมักทำให้คนรอบข้างรู้สึกสนใจและอยากค้นหามากขึ้นทั้งหมด 9 บุคลิก ที่ไม่เพียงแต่จะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองแต่ยังสะท้อนถึงคุณค่าที่แท้จริงในความเป็นมนุษย์ที่ไม่จำเป็นต้องตามกระแสแต่เป็นการยืนหยัดในแบบที่คุณเป็นและปล่อยให้เสน่ห์นั้นดึงดูดผู้คนเข้ามาเอง โดยธรรมชาติ บุคลิกน่าค้นหาไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นมาเพียงชั่วคราวเพื่อให้ใครประทับใจแต่คือการแสดงออกที่สะท้อนถึงแก่น แท้ภายในของบุคคลนั้นและมักปรากฏออกมาอย่างเป็นธรรมชาติจนผู้คนรอบข้างรู้สึกได้ ความจริงแล้วบุคลิกน่าค้นหาอาจไม่ได้มีสูตรตายตัวแต่จากการสังเกตชีวิตและผู้คนรอบตัวเราจะพบว่ามี9บุคลิกหลักๆที่ทำให้ใครสักคนดูมีเสน่ห์ และน่าสนใจเป็นพิเศษ 1. ความมั่นใจที่ไม่โอ้อวด ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากมีแต่เสน่ห์ของคนที่น่าค้นหาคือความมั่นใจ ที่ไม่จำเป็นต้องโอ้อวดหรือบังคับให้ใครยอมรับคนเหล่านี้มักแสดงออกอย่างสงบมั่นคงและไม่หวั่นไหวไปตามคำวิจารณ์จากคนรอบข้างพวกเขารู้คุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องตะโกนให้ใครฟังทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและอยากอยู่ใกล้เพราะพลังงานแบบนี้สร้างบรรยากาศแห่งความน่าเชื่อถือ 2. การฟังอย่างตั้งใจ ในยุคที่ทุกคนอยากพูดอยากแสดงออกการฟังกลายเป็นสิ่งหายากคนที่น่าค้นหามักเป็นผู้ฟังที่ดีพวกเขาไม่ได้ฟังเพื่อรอพูดต่อแต่ฟังเพื่อเข้าใจจริงๆแววตาที่ตั้งใจฟังน้ำเสียงที่อ่อนโยนและท่าทีที่ให้ความสำคัญกับผู้พูดทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าคนเหล่านี้ จึงดึงดูดใจเพราะสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนรอบตัว 3. ความลึกซึ้งในการมองโลก บุคลิกน่าค้นหามักสะท้อนผ่านทัศนคติ และการมองโลกที่ลึกซึ้งกว่าความคิดผิวเผินทั่วไป พวกเขามีมุมมองที่ไม่เหมือนใครสามารถเชื่อมโยงสิ่งเล็กน้อยเข้ากับความหมายที่ยิ่งใหญ่ ทำให้บทสนทนากับพวกเขามักเต็มไปด้วยมิติใหม่ๆ ที่ทำให้เราคิดตามและนี่เองที่ทำให้หลายคนอยากฟังอยากถามและอยากเรียนรู้จากพวกเขามากขึ้น 4. ความสงบที่น่าเกรงใจ คนที่มีพลังเงียบคือคนที่ดึงดูดอย่างลึกซึ้งโดยไม่ต้องใช้เสียงดัง หรือการกระทำใหญ่โตความสงบของพวกเขาไม่ใช่ความนิ่งเฉยที่ไร้ความหมายแต่เป็นความสงบที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นคงภายในเมื่ออยู่ใกล้คนเหล่านี้เรามักรู้สึกผ่อนคลายและได้รับพลังทางอารมณ์โดยไม่รู้ตัวพวกเขามีเสน่ห์เพราะทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยสมดุลและความสบายใจ 5. ความจริงใจและซื่อสัตย์ ไม่มีเสน่ห์ใดจะคงอยู่ได้ถ้าไร้ความจริงใจคนที่น่าค้นหามักเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาไม่เล่นละครไม่ใส่หน้ากากเพื่อทำให้ใครพอใจแต่แสดงออกอย่างจริงใจทั้งคำพูดและการกระทำแม้บางครั้งความจริงใจนั้นอาจไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนอยากฟังแต่ก็ทำให้ผู้คนไว้วางใจและความไว้วางใจนี่เองที่เป็นพื้นฐานของเสน่ห์ที่แท้จริง 6. การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆเสน่ห์ของคนที่น่าค้นหามักอยู่ในสิ่งเล็กน้อยที่หลายคนมองข้าม เช่นการจำเรื่องราวเล็กๆที่คนอื่น พูดการสังเกตอารมณ์ของเพื่อนร่วมงานหรือการทำสิ่งเล็กน้อยเพื่อให้คนอื่นรู้สึกดีความใส่ใจเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความอบอุ่นใจแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความลึกซึ้งและความเอื้อเฟื้อซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ 7. ความสามารถในการรักษาความลึกลับบางส่วน เสน่ห์ที่น่าค้นหามักเกิดจากการที่คนคนนั้น ไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างในทันทีพวกเขารู้วิธีรักษาขอบเขต และปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างยังคงเป็นปริศนาความลึกลับนี้ไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นแต่คือการเลือกเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสม ทำให้คนรอบข้างอยากรู้จักมากขึ้นอยากเข้าใจในสิ่งที่ยังไม่เปิดเผยและนี่คือกลไกที่สร้างแรงดึงดูดอย่างทรงพลัง 8. ความเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ตามกระแส ในโลกที่เต็มไปด้วยกระแสสังคมคนที่กล้าจะเป็นตัวของตัวเองกลับโดดเด่นอย่างยิ่งพวกเขาไม่จำเป็นต้องเหมือนใครไม่ต้องแต่งเติม เพื่อให้ตรงตามมาตรฐานแต่แสดงออกในแบบที่เป็นตัวเองจริงๆความมั่นใจในการยืนหยัดเช่นนี้ทำให้พวกเขาดูน่าสนใจเพราะบ่งบอกถึงความเข้มแข็งทางจิตใจและความเชื่อมั่นในคุณค่าของตนเอง 9. ความอบอุ่นและเมตตา ท้ายที่สุดบุคลิกที่น่าค้นหามักจะมีความอบอุ่นในตัวเองพวกเขาอาจไม่ใช่คนพูดเก่ง หรือแสดงออกมากนักแต่การมีน้ำใจการช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้แต่การยิ้มอย่างจริงใจก็ทำให้คนรอบข้างสัมผัสได้ถึงความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงความอบอุ่นเช่นนี้คือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้และอยากเรียนรู้จากพวกเขา ทั้ง 9 บุคลิกนี้สะท้อนให้เห็นว่าความน่าค้นหาไม่ได้เกิดจากการพยายามทำตัวให้โดดเด่น เกินใครแต่เกิดจากความจริงใจความมั่นคงในตัวเองและการสื่อสารผ่านพลังงานภายในที่แสดงออกมาอย่างเป็นธรรมชาติความน่าค้นหาจึงไม่ใช่เรื่องของการสร้างภาพแต่คือการมีชีวิตอยู่ด้วยความจริงแท้ที่ทำให้ผู้คนรอบข้างสัมผัสได้ด้วยหัวใจ เมื่อมองย้อนกลับไปที่ทั้ง 9 บุคลิก ที่ได้กล่าวมาเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าความน่าค้นหาไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอกหรือการสร้างภาพ ให้ดูสวยงามแต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากข้างในและสะท้อนออกมาผ่านการใช้ชีวิต ในทุกๆวันความมั่นใจ ที่ไม่โอ้อวดการฟังอย่างตั้งใจความลึกซึ้งในการมองโลกความสงบที่น่าเกรงใจความจริงใจที่มั่นคงการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆการรักษาความลึกลับบางส่วนความเป็นตัวของตัวเอง และความอบอุ่น ที่โอบล้อมผู้คนสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่พฤติกรรมแต่คือ พลังงานทางใจที่คนรอบข้างสามารถสัมผัสได้ ความน่าค้นหาเป็นสิ่งที่ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวแต่เป็นเหมือนกลิ่นหอมที่ลอยออกมาจากภายในโดยไม่ต้องบังคับหรือปรุงแต่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาภายในวันเดียวแต่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากการเติบโตการเรียนรู้และการเข้าใจตัวเองคนที่น่าค้นหาคือคนที่ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องแข่งขันกับใครแต่แข่งกับตัวเองในทุกๆวันเพื่อพัฒนาและเติบโตพวกเขาไม่จำเป็นต้องดึงความสนใจแต่กลับกลายเป็นจุดสนใจเพราะความเป็นธรรมชาติที่ซ่อนเสน่ห์อยู่ ในชีวิตจริงเรามักเจอคนที่พยายามทำให้ตัวเองน่าสนใจด้วยการสร้างภาพใช้สิ่งของภายนอก หรือการพูดเพื่อเรียกความสนใจแต่เสน่ห์เหล่านั้นมักจางหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อความจริงเปิดเผยในทางกลับกันคนที่มีบุคลิกน่าค้นหาจะยังคงดึงดูดใจแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเพราะสิ่งที่เขามีคือความจริงแท้ไม่ใช่เพียงภาพลวงตาที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว สิ่งที่น่าสนใจคือบุคลิกน่าค้นหามักไม่ได้ทำให้ผู้คนรู้สึก อยากครอบครองแต่ทำให้รู้สึกอยากเข้าใกล้ความต่างเล็กๆนี้มีความหมายใหญ่ เพราะมันสะท้อนว่าเสน่ห์แบบนี้ ไม่ใช่เรื่องของความปรารถนาเพียงผิวเผินแต่คือแรงดึงดูดเชิงลึกที่ทำให้ผู้คนอยากเรียนรู้อยากเข้าใจและอยากแบ่งปันเวลาไปกับคนคนนั้นบางครั้งแม้เราจะไม่ได้รู้จักกันดีแต่ก็สัมผัสได้ว่าคนคนนั้นมีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษ ความน่าค้นหายังมีพลังทางสังคมที่สำคัญเพราะมันช่วยสร้างสายสัมพันธ์ที่แข็งแรงคนที่น่าค้นหามัก จะมีผู้คนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างไม่ใช่เพราะพวกเขาพยายามผูกมัดใครไว้แต่เพราะพลังในตัวเองที่ทำให้คนอื่น รู้สึกสบายใจและเชื่อถือได้สิ่งนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นศูนย์กลางของความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพซึ่งต่างจากการเป็นศูนย์กลางแบบผิวเผินที่สร้างขึ้นจากความบันเทิงหรือภาพลักษณ์เพียงชั่วคราว อีกสิ่งหนึ่งที่ควรตระหนักคือความน่าค้นหาไม่ได้เกิดขึ้นจากการพยายามเลียนแบบใคร เพราะการเลียนแบบย่อมสร้างเสน่ห์ปลอม ที่ไม่ยั่งยืนแต่เกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจตัวเองรู้จักคุณค่าที่แท้จริงของเราและแสดงออกในแบบที่ไม่ฝืนใจความแตกต่างคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แต่ละคนมีเอกลักษณ์และความน่าค้นหาคือการยอมให้ความแตกต่างนั้นเป็นประกายออกมาอย่างเป็นธรรมชาติคนที่กล้าเป็นตัวของตัวเองจึงมักเป็นคนที่ดึงดูดใจที่สุดเพราะความแท้จริงเป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลกที่เต็มไปด้วยการปรุงแต่ง หากมองในมุมจิตวิทยาความน่าค้นหาคือการที่บุคคลหนึ่งสามารถกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของผู้อื่นได้ โดยไม่ต้องใช้คำสั่งหรือการบังคับเป็นการเปิดพื้นที่ให้ผู้คนค่อยๆทำความรู้จัก ในจังหวะที่เหมาะสมความลึกลับบางส่วน จึงเป็นเหมือนประตูที่เปิดไว้เพียงเล็กน้อยไม่ได้ปิดตายแต่ก็ไม่ได้เปิดกว้างจนทุกอย่างถูกเปิดเผยหมดความพอดีนี้เองที่ทำให้ผู้คนอยากก้าวเข้ามาและสำรวจมากขึ้น ท้ายที่สุดความน่าค้นหาคือสิ่งที่ทุกคนสามารถมีได้หากเรากล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างจริงใจและซื่อสัตย์กับตัวเอง สิ่งสำคัญไม่ใช่การทำให้ใครๆสนใจเราแต่คือการทำให้เรามีความสงบ และมั่นคงในตัวเองเมื่อเรามีความมั่นคงนั้น เราจะไม่จำเป็นต้องพยายามเรียกร้องความสนใจแต่เราจะกลายเป็นคนที่ผู้คนอยากค้นหาและอยากอยู่ใกล้โดยอัตโนมัติ ดังนั้นหากคุณอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองจนหมดแต่เพียงแค่ใช้ชีวิตด้วยความจริงใจรู้จักคุณค่าของตัวเองและกล้าที่จะแสดงออกในแบบที่คุณเป็นเมื่อคุณมั่นคงในตัวเองพลังงานที่คุณส่งออกมาจะกลายเป็นแรงดึงดูดที่ไม่ต้องอธิบายและความน่าค้นหาจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องเสแสร้งเพราะแท้จริงแล้วเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนอื่นประทับใจแต่คือการเป็นตัวเองในแบบที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้และอยากเรียนรู้จากคุณ